สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo Mon เวอร์ชัน Master Rank Monster ที่ผมจะต้องมาจัดการในครั้งนี้ก็คือเจ้า Risen Teostra นะ อาวุธที่สุ่มได้ก็คือค้อน โอเค หลบได้ พ่นไฟก็ดึงไวบัคเข้ามา อุ๊บ โอ้ ไม่โดนสุดท้าย มือตบมาไม่โดน วิ่งชาร์จเข้าไป ปล่อยค้อนเต็มเต็ม เคลือบค้อนก่อน วิ่งชาร์จเข้ามาใหม่ ติดปลาเล็กน้อย กระโดดขยุบมาไม่โดน ปล่อยค้อน อืม โดนหัวถึงกับสตันกันเลยทีเดียว โหมันไกลอ่ะ ดึงไวบัคเข้าไป เต็มหัว หนึ่ง สอง สาม อืม ติดแขนมันนะ ฟันทำ damage เพิ่ม มันจะพ่นไฟลงพื้น หมุนหมุนใช่ไหม ไม่โดน ลงมาก็กัดดึงไวบักหลบ ตบมือตะปบไม่โดน ทุบเข้าไป โอ้โห โดนกระโจนใส่ โอ้จะแตก วิ่งหลบมาก่อน ชาร์จค้อนเข้าไปใหม่ ฟาด เอ๊ไม่ได้ฮะ โอเค โอเค หลบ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  อืม เกือบโดนไฟมันพ่นพื้น วิ่งเข้ามา เฮ้ย ดึงไวบักหลบ โอเค บินพ่นไฟกวาด โอเค ชาร์จค้อนก่อน รอมันลงมา ลงมาละ ดึงไวบักหลบ โอ้โห เอ้ย หลบได้สองเลย อะไรอะ เดียบลอสเหรอ หลบได้ทั้งไอ้เจ้าเทโอ ได้ทั้งเบลบอส โอเค สู้กัน ปล่อยมันสู้กัน สู้กัน นั่นแหละ ได้ขี่ ขี่เดียบอส โอเค เรียบร้อย จัดการเมาส์ finisher เอาหัวมงเข้าไป แล้วไงต่อ มุดลงทราย โอเค ใช้ท่างัดขึ้นมาจากพื้นทรายทีนะ จังหวะนี้ เอ้า งัดขึ้นมา อืม ตีไม่โดน ชาร์จใหม่ ปล่อย หนึ่ง สอง สาม อืม เบาจัง ชาร์จค้อนมาใหม่สิ ฟาดเข้าหน้า โอเค เอ้ย ทำไมอยู่ดีๆมันเงิบวะเนี่ย ฟาดไฟแตกซ่าน เข้ามา ฟาดค้อนไม่โดน ชาร์จเข้าไปใหม่ ปล่อย หนึ่ง สอง สาม เต็มเต็มหัว เคลือบค้อนเสริม damage โอเค stun ชาร์จเข้ามา หนึ่ง สอง Brutal Big Bang เข้าหัว แล้วก็ต่อด้วย Big Bang ธรรมดา ไม่โดน เอ้า เหลี่ยมนี้มันไม่โดน งัดเข้าไป จะระเบิดไรเส้น Water Strike คือ ฟาดหลบมือตะบสองแล้วก็หมุนตัวสาม ระเบิดอู้ไม่โดนเข้ามางัดเข้าหน้าสักทีสิเอาหลับ โอเคสวยได้อยู่ เดี๋ยวปล่อย Brutal Big Bang Brutal Big Bang ไม่โดน จังหวะนี้ก็ขัดดาบก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยปลุกมันใหม่ กินไมซิสเพิ่มพลังโจมตีเล็กน้อย โอเค ระเบิดวางไว้ข้างในนะเราไม่อยากให้มันระเบิดตอนที่ผมปลุกอ่ะอยากให้โดนค้อนผมปลุกมากกว่า ก็ Brutal Big Bang เต็มหัวระเบิดพร้อม ถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด พ่นไฟไม่ใช่ดิอันนี้พ่นสะเก็ดระเบิด เฮ้ยอยู่ข้างหน้าอืมโดนสะเก็ดระเบิดเต็มหน้าเลย เดี๋ยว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 จะตาย นอนไว้นอนไว้นอนไว้นั่นแหละ กินยากินยากินยา Max Potion แก้อืมเกือบโดนตืบ พ่นสะเก็ดระเบิด ฟาดพุงเบามากเคลือบค้อนไว้ก่อน ชาร์จใหม่มือตะปบเต็มเต็มเลย เฮ้ยระเบิดใหญ่ถอยโอเคไม่โดน ดึงไว้ปักเข้ามา งัด มือตะปบโอ้ยโดนมันตะปบมือใส่อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยายายาอืมมันกระโดดมาทับตัวระเบิดเลยนอนแมวโอ้ มาเจอกันใหม่หน่อยสิอืมลอง อะไรซุปเปอร์โนวาเหรอเก็บค้อนแล้วก็ซูเปอร์แมนไดรฟ์ โอเคไม่โดนชาร์จค้อนวิ่งเข้าไป Brutal Big Bang ไม่โดนหัว พ่นไฟที่พื้นหลบโอเค ชาร์จค้อนเข้าไปใหม่เฮ้ยอามูดอนเอ้าไลเซนระเบิด อืมโอเคโอเควิ่งเข้ามา เร็ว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 ชาร์จก่อนก่อนที่อามูดอนมันจะทำอะไรแข็งแข็ง สอง Brutal Big Bang เข้าหน้า แล้วก็เคลือบค้อนเป็นของแถมโอเคมาสู้กันได้เลยเชิญสู้กันตามสบาย อืมสู้กันสู้กันโอเค สู้กันเสร็จยังได้ขี่ไหมอ่ะได้ขี่อามูดอนแล้วมาไลออน ก็ปิดฉากด้วยเมาส์ finisher หมุนตัวสร้างคลื่นโคลนขึ้นมา แล้วก็ชาร์จค้อนไปก่อน ดึงไวบักเข้ามา Brutal Big Bang เข้าหน้าสวยๆอามูดอนเดี๋ยวมีแค่นี้เหรอเอ้าอามูดอนมีท่าแค่นี้เหรอไม่ได้มีท่าสังหารอะไรเพิ่มเติมแค่หมุนตัวเอาโคลนถูไถแค่เนี้ย เมื่อกี้โดนระเบิดเจ้าไลเซนไทโอหลบ ระเบิดทางยาวหลบ โอเค ชาร์จเข้ามา เฮ้ยระเบิดใหญ่ดึงไวบักหลบโอเคสวย Brutal Big Bang เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 ระเบิดโอเค กระโดดกระโจนไม่โดน ฟาดที่ขามัน จังหวะนี้เดี๋ยวขอซัดยาก่อนเดี๋ยวตายเอ้ยไม่อือระเบิดใส่ตัวแตกเลย โอ้ยนอนแมวไปสองแล้ว ดึงไวบักลงมาก่อนชาร์จคอนเข้าไปใหม่ Brutal Big Bang โอเคติด stun แล้วสวยเอามาชาร์จคอน Upswing เอ้าไม่เคยโดนเอ้าโอเคไม่เป็นไร Big Bang ใส่ปีกมันก็ได้ อืม Big Bang Finisher โอ้ไลเส้นระเบิดเลยสวย วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาชาร์จค้อนปล่อยแล้วก็ Big Bang เข้าไปที่หน้ามันอืม อืม Big Bang Finisher อืม โอเควิ่งมาก่อนเปลี่ยนคัมภีร์รีคม เอ๊ะอ๋อหนีไปละโอเคปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวค่อยตามไปจัดการมัน Big Bang เข้าไปที่หน้าไม่ค่อยโดนนะโดนคอมือตะปบ Water Strike ไม่โดน เฮ้ย รอ Water Strike เอ้ยเดี๋ยวอืมไอ้พวกแมงมุมตัวเล็กๆมันพ่นไฟใส่แต่ก็ดีเหมือนกันเอ้า stun ไม่ใช่เขาแตกมันก็เลยล้มเอามา Big Bang อืม อืม Big Bang Finisher อืมเข้าไป damage เป็นพันแล้วก็เคลือบค้อนเสริม damage ระเบิดตัวอืมที่จะปิดท้ายช่วยเอาไว้ กระโดดทับหลบได้ ปล่อยค้อน Big Bang เข้าไปที่ลำตัว มือตะปบติดหินไม่โดนนะ เอาจะฟาดหน้าโดนมือขวามันตะปบใส่พ่นไฟปูดๆนอนรอไปก่อน โอเคลุกขึ้นมา ชาร์จค้อนเข้าไปใหม่เอ้ยหลบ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  เข้ามา ฟาดไม่ได้หนึ่งสองหมุนตัวสามอืมไม่ได้หลบตอนขั้นสาม กินยา Max Potion โอเค ดับไฟ ใช้มาริโอเน็ตปาใส่หน้า มานี่โอเคไงเงิบชาร์จคอนรอเข้ามาที่หน้า Upswing ต่อด้วย Big Bang ฟาดเข้าไปอืม อืม Big Bang Finisher เต็มหัวไอ้ไอ้พวกวอกกี้ อ่ะไม่เป็นไรไลเต้นระเบิดละ ชาร์จคอนเข้ามาที่หน้า Big Bang ต่อเนื่อง ไอ้บ็อกกี้หลบไปอย่ามาขวางทางโอเค Big Bang Finisher เข้าหัวไปอีกดอกหนึ่ง เคลือบค้อนเสริม damage เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือตะปบโอเคดีนะที่มันเบาหน่อย กัดก็ไม่โดนเพราะว่ากำลังลุก โมโหแล้วโมโหโมโหดึงไวบักหลบมา นี่มันล่างระเบิดนี่ว่ะ ฟาดเข้าหน้าสวย รอ Water Strike ชาร์จ Upswing เข้าไปที่หน้า หลบระเบิด สวย Brutal Big Bang เอ้ย ไม่ได้ โอเค Electric Punch ช่วยไว้ แต่โดนโฉบเฉี่ยวตัวกระจาย ยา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  กระโดด โอเคโอ้โห Superman Dive หลบได้พอดี ไม่งั้นแล้วก็ quest fail ไปแล้ว กินยา เอาละ เลือดเต็มละ มา ลุยกันใหม่ โฉบเฉี่ยวมา อืม ชาร์จค้อนรอ ระเบิดใหญ่ก็ไม่โดน Brutal Big Bang เข้าไปที่หัวแบบเบาะเบาะเอาหลบไม่ได้อีกแล้ว นอนรอเลยอย่างงี้ ไม่ต้องลุกนะ นอนรอ สวย ชาร์จเข้ามา เอาไง อ๋อ ใช้ท่าวิ่ง มันวิ่งแล้วก็ปล่อยสะเก็ดระเบิดเอาไว้นะ สุดท้ายมันก็จะขบฟัน ทำให้ทุกอย่างระเบิด เข้ามา Brutal Big Bang เอ้ย ฟาดหาง เอ้ย ฟาดหางเป็นระเบิดด้วย โคตรโหดเลย มือ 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 อืม ในมือตะปบเนี่ย ผมโดนมันตะปบใส่ตลอดเลยอะ กินยาก่อนเพื่อความชัวร์ วิ่งมาเป็นทางระเบิดอีกแล้ว วิ่งมาเป็นทางระเบิดอีกแล้ว วิ่งหลบมา ชาร์จค้อนเข้าไป ปล่อย Brutal Big Bang เข้าที่หาง เบามาก เข้าหน้าไม่โดน โฉบลงมา ดึงไว้บักหลบได้ ท่าอะไรดูสิ พ่นสะเก็ดระเบิด สวย ปล่อยเลย Brutal Big Bang โอเค จัดการเจ้า Risen Teostra เรียบร้อยแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปที่ สามสิบสาม เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ และสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัดออกไปที่นี่ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ